สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองและเด็กๆทุกคนนะคะ นางสาวจิรพรจิตติรบำรุงหรือคุณนกค่ะ ประจำชั้นอนุบาลสองทับหนึ่งโรงเรียนอนุบาลทับมา สังกัดกองการศึกษา เทศบาลตำบลทับมา สัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่ สิบสาม แล้วนะคะ สัปดาห์ที่ สิบสาม นี้เราเรียนเรื่องบ้านเรือนเคียงกัน ชื่อของเพื่อนบ้านและความสำคัญของเพื่อนบ้านอ่าหมายถึง บ้านที่อยู่ใกล้ๆกับบ้านเรา อยู่รอบๆบ้านเรา อ่า เป็นเพื่อนบ้าน เรียกว่าเพื่อนบ้านนะคะ อ่า อันที่สองเป็นการปฏิบัติตนต่อเพื่อนบ้าน ถ้าเด็กๆมีของเยอะ เช่น ผักที่เด็กๆปลูก หรือว่าคุณแม่คุณยายปลูก เราก็เอามาแบ่งกับเพื่อนบ้านได้นะคะ อ่า อันที่สามเป็นการช่วยเหลือซึ่งกันและกัน อ่า เวลาเด็กๆซื้อของมาเยอะ หรือว่าที่บ้านมีของเยอะเกินไป เด็กๆเอามาแบ่งปันกับเพื่อนบ้านได้นะคะ ช่วยกันดูแล เช่นผู้ปกครองไม่อยู่บ้าน เพื่อนบ้านไม่มีใครอยู่บ้าน เด็กๆช่วยกันดูแลสอดส่องกันได้นะคะ ความปลอดภัยของบ้านตัวเองและบ้านเพื่อนๆ อ่า อันที่สี่เป็นการทำกิจกรรมร่วมกัน เช่น บ้านข้างๆเขาจัดงานวันเกิด เด็กๆก็สามารถไปร่วมได้ เอาของขวัญไปร่วมกับเขา เอาไปอวยพรวันเกิดของเขา อ่า แล้วเขาทำบุญบ้านเด็กๆก็ไปช่วยกันได้นะคะ เด็กๆไปเล่นกันไปช่วยกันทำบุญบ้าน เอาของไปทำบุญ อ่า เด็กๆก็ทำกิจกรรมร่วมกันแล้วใช่ไหมคะ ห้า เป็นการอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข มีความเกรงใจกันนะคะ เด็กๆอยู่บ้านใกล้ๆกัน ถ้าเปิดเพลงฟัง เด็กๆก็ไม่ควรเปิดเพลงเสียงดังเกินไป ไม่ควรทำเสียงดังเกินไปนะคะ อ่ะ แล้วเราก็จะมีอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข เช่นเด็กๆไปเที่ยวสวนสาธารณะในหมู่บ้าน เด็กๆก็ช่วยกันดูแลความสะอาดด้วย ถ้ามันมีขยะ เด็กๆก็ช่วยกันเก็บใส่ถังขยะก็ได้นะคะ อ่ะ เป็นการช่วยกันดูแลสวนสาธารณะค่ะ นกก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ